สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยชายล่า Channel นะครับพี่น้อง ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่พาไปเบิ่ง สะพาน เป็นทางตัดใหม่นะครับ มาเป็นจุดเป็นจุดมามา อี พี นี้ที่พาเข้าไปเบิ่งอาคารด่านพรมแดนนะครับ ว่า คืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เข้าไปใกล้นะครับจะขี่รถเลาะถ่ายให้เบิ่งซื่อครับพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้อง เดินทางเข้าไปสู่ อาคารศุลกากรครับนี่แหละครับ ถ้าจำบ่ผิด <laughs> ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เมื่อนี้ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งครับความคืบหน้าครับ เดี๋ยวพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วลงเข้ามาเบิ่งแล้วเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเซตสนามบินผมก็สิไปถ่ายสนามบินให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า เพิ่นจะเฮ็ดหม้องไหนบ้านใดนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ยังบ่ได้ยินข่าว นี่ครับเบิ่งป้ายครับ เจ็ดสิบคนนี้ครับ ถ้าเพิ่นปิดเข้าบ่ได้ผมก็สิบ่ได้เข้าไปนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ปิดผมก็สิพาเข้าไปเลาะเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาเข้าไปเลาะเบิ่งพอสังเกตนะครับ นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับพี่น้องเบิ่งป้าย โอ้ ครับพอพาพี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับพี่น้อง สีเหลืองอลามงามตานะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆเอาครับ อะไรที่ผมบ่รู้ผมก็จะบอกนะครับ แต่ว่าคอมเมนต์เข้ามาได้ครับคนที่รู้นะครับพี่น้อง บรรยากาศแดดร่มลมตกพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆนะครับ รถยนต์ส่วนบุคคลรถโดยสาร จักมันยังครับอันนี้เพิ่นเขียนไว้ผมก็บ่รู้นะ น่าจะเป็น ม่อง นะครับพี่น้องครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ก็สำนี้นะครับ ลากันไปสำนี้แล้วครับเจอกัน อี พี หน้าครับจะพาไปเบิ่งสะพานครับพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นอุโมงค์เดินสายไฟ